ใส่แพ้มีจากแพ้ทีมงานเฮาแพ้จากแพ้ 15 แพ้ครับผมทีมงานบ้านระเบิดเข้ามา มีโอ้ใครแน่อยู่ดอกคนหลายเข็นออกไปซอยกันได้ ดีแล้วเอามาหลายแพ้เนี่ยมาซอยกันเข็นรถ พี่น้อง <laughs> เบิ่งเอาเลยครับว่าจะได้เข็นรถออกไป ไปแล้วครับผมพี่น้องจัดไปครับผม โอ้ยเจ้านี่ครับผมเบิ่งเอาครับโอ้ ยกเปียงใดเปียงใดครับผม ระเบิดบ้านใหม่ครับเบิ่งเอาครับผมพูน่ะโอ้โอ้เปียงใดเปียงใด ใส่ที่เหลือครับผม ป๊าดพี่น้องยังอยู่ครับผม ปรากฏตัวงามๆครับ ขายได้เป็นพันเลยโอ้ยเฮ็ดจังไดเอา โอ้ยเอา ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม มาไม่หวยราดครับมือนี้มารายงานตัวแบบ ทุลักทุเลครับผม ทีมงานลงแหกันครับบ้านไม้สามแว่งครับพี่น้อง หวยราดเองแต่ว่า ฝนตกครับผมธรรมดาฝนตกตกยักเดียวแล้วครับเดี๋ยวนี้ คล้ายๆฝนยันในเสี้ยนแนวห่อนครับ
เสี้ยนแหฮ้อนครับ
เลยตกมาให้ครับผม แต่ว่าบ่ยานดอกเสี้ยนแนวบ่ยานครับผม พูดคนลงไปเอารถจอดข้างบนบางขั้นมากกว่าฝนตกครับ ขึ้นงอแต่พอจะขึ้นมากแล้วครับผม <laughs> มันจะยากเยอะไป มือนี้ผู้ใดสิบวชผู้ใดสิบาปครับผมรอเบิ้งครับพี่น้องมา
ถ้าไม่ได้ล่างล่อแล้วมันไปได้
ยากขนาดครับผมมือนี้ยากขนาดเบิ้งหนทางรถครับผมนี่ ผู้ใดเอารถเข้ามาสิออกไปได้บ่ กำลังเอา อุปกรณ์ลงไปครับ เสี้ยนเฮาบ่ยากดอกเสี้ยนเฮาครับผมฝนจำนี่ อย่ามันตกหนักกว่านี้ครับ นี่ ตกหนักกว่านี้ครับเสี้ยนบ่มียัน <laughs> นี่เรือแพเต็มแล้วครับผม ยากมาไหนก็ต้องไปครับมือนี้ โอ้ผู้ใดเอารถเข้ามานี่ก็คือพ่อบัตรที่ออกแน่นอนนี่เนาะ เบิ่งเอาครับ ขอแต่ว่าได้ปลาครับยากมันได้ก็มาครับ ที่จริงเสี้ยนแหเขามาหลายอยู่นะครับผม แต่ว่า รถลงมาบ่ได้ครับผู้ใดรวมตัวรถลงมาแล้วก็ถือว่าลงมาไปครับ ผู้ใดเขาเจ้ามาที่หลังเขาเจ้าก็ถือว่า เขาเจ้าดวงดีครับเขาเจ้าเอารถไว้ข้างบนสวัสดีครับผม ใส่แพ้มีจากแพ้ทีมงานเฮาแพ้จากแพ้ ฮะ15แพ้ครับผมทีมงานบ้านระเบิดเข้ามา มื้อนี้ขนปลากลับบ้านครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผม มีโอ้ใครแน่อยู่ดอกคนหลายเข็นออกไปซอยกันได้ ดีแล้วเอามาหลายแพร่เนี่ยมาซอยกันเข็นรถ พี่น้อง <laughs> เบิ่งเอาเลยครับว่าจะได้เข็นรถออกไป อันนี้ทีมงานบ้านฮะบ่มีบวชบ้านผมบ่มีบวชครับ อีหลี บ่บวชบ่บวชบ้านผม บาปอย่างเดียวมือเนี่ย บ่ครับผมขอบคุณครับ ไปเรื่อยๆครับผมอันนี้ทีมงานบ้านระเบิดครับมา15แพร่ มาเบิ่งทางบีครับผม ฝนตก สุมไฟแข่งฝนครับผม เคยมีบ่ดังไฟกลางฝนได้เคยมีบ่ครับผม เสี้ยนแหวเฮ็ดได้ครับ เบิ่งเอา ดังไฟฝิงกลางฝนครับผม ทั้งอื่นก็ยังสิเงินเนี่ย มันมันนะครับมัน ไปแล้วครับผม ใกล้หยอดเวลาแล้วครับผม นี่ รอแต่สัญญาณครับเพราะว่าเสี้ยนแหเขาลงไป ใกล้จะเต็มแล้วครับผม เดี๋ยวอยู่แพร่สองแพร่ที่บ้านมาครับ นอกนั้นนี่ลงไปรอแล้วครับผม ติดตามพี่น้องผู้ใดสิบวชผู้ใดสิบาปครับ โอ้เฮ้ยมันก็อยากเข้ากล้องก็มีครับผม โอ้ยป่าบ้านได้อยู่อยากเข้ากล้องแล้วนี่ โอ้โหมือแรกที่ไปซื้อตลาดนั่นมาคำว่าได เอามันๆครับผมอีกสักครู่อีกสักครู่ บ่โดนดอกมือนี้จังได้ก็ได้บ้านมือนี้ ไปแล้วครับผมพี่น้องอีก1 นาทีบ่ได้ครับผม อดบ่ได้ดอกไป จัดไปครับผม บ่ต้องมานับแล้วผู้ใหญ่บ้านเจ้าบ่ต้องนับแล้ว เอาไปแล้วบ่โอ้ยเขาว่าแล้วเขาจะว่าแล้วอย่ารับจะนับ มีแต่เขาเจ้าจะดึงปลาขึ้นนี่บุ้ยปลาเต้นครับผม พี่น้องติดตามครับ พี่น้องครับผมรอ ไอ้เสี้ยนเขาดึงขึ้นมาครับ มีวะมีครับผมปลายัง ไงยกขึ้นดู ปลาขาวครับผมนี่ปลาขาวครับผมมีแล้วครับ จัดไปครับผม มา ใส่ ดึงขึ้นมา สองคนนี่ครับผมเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งว่าสองคนผู้ใดจะดึงปลาขึ้นครับ โอ้ยนี่อากลากอากลากเลยครับแหนี่ก็ได้เพียงใดครับผม ป่าบ้านผมเพียงใดครับ อากลากเลยครับผม โอ้ เอาจัดไปจัดไป มีอย่างวะครับผมขึ้นมาตัวหนึ่งสองตัวสามตัวมีครับผม มีทั้งที่ผลบนแล้วอยู่ครับมาเห็นแหละของคนถือหลายครับผมผมบ่ทาย ผู้ใดถือแล้วทายแล้วบ่ทายครับผม เสียนนมครับผมเสียนนม บ้านระเบิดครับผมมักหาปลาครับ เบิ่งเอาว่าเพิ่นจีถือยังบ่ครับผม ไหนเอาขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ปลากระโดดทางหนาครับผม โอ้ได้ครับผมได้ เจ้าดีก็อยากโซ่ปลาครับผม เอามาเบิ่งปลาได้อีหลีครับผม สมกับเพิ่นอยากโซ่ครับ เอิ้นผมมาทายให้ครับผมเพราะว่าเพิ่นอยากโซ่เพิ่นว่าเพิ่นได้ครับผม ได้อีหลีครับ โอ้เอามันมาต่อไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่กำลังดึงขึ้นครับสองคนนี่ผู้หนึ่งหันหน้ามาบุ้ยปลาขาวเจ้านั่นเนี่ย เพียงได้ครับเอาขึ้นมาแล้วครับผม อุ้ย อีกเจ้าหนึ่งกำลังหันหลังให้นี่มามีอย่างบ่มีคือกันครับผมปลาขาวครับผมอากลาก อุ้ยอากลากเลยครับนี่เจ้านี่ โอ้ยมันหลายปลาครับผม จัดไปครับจัดไปเรื่อยๆครับผม หมุนครับหมุนหมุนหมุน ดึงขึ้นมามึงดู รุ่นครับรุ่น มีหยังบ่ครับผม ปลาขาวครับผม ไปหาเสียดืนต่อไปเรื่อยครับผม ดึงขึ้นมาอยู่ฟังครับปลาอยู่ฟังบาดเหนียวพี่น้องโอ้ยเป็นไงครับผมนี่อยู่ฟังครับ อยู่ฟังกับบ่แพ้คือกันแล้วครับผมผู้หน้าเบิ่งเอาครับเอ้ย หลายของเบิ่งหลายอย่างบุญมีตัวใหญ่ปะ โอ้ยผู้หน้า เป็นไงครับผมเป็นไง เร็วเร็วเร็วเฮาเร็วเร็วพ่อใหญ่แตงโม เอิ้นมันพ่อใหญ่แตงโมครับผู้หน้าเบิ่งเอาครับผมปลาขาวครับ อุ้ยเอาเร็ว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 เฮา ทางนี้ยกยังขึ้นมาครับผม ถือคือกันครับผมถือคือกัน งามงามครับผมงามงาม ปลามอยู่น้ำฟังตัวนี้เอา แถวฟังละจีได้ปลาครับผมเดี๋ยวจะติดตามแถวฟังครับ หันไปเบิ้งทั้งบุญครับผมหันไปเบิ้งทั้งตะเบิด พูดเอาหอบไปแล้วครับผมมุน หอบไปให้เมียปลดครับผม นี่ตะเบิดเอาเมียมาปลดน้ำครับผม จัดไป เอาอยู่ใกล้ๆนี่ก็ยกขึ้นมาอีกแล้วครับผม ปาดป่าครับผมในเรือเป็นไงในเรือนั่น รุ่นครับผมรุ่นในเรือครับ มีแน่อยู่ครับผมบ่ถึงกับบึ้มเอาไปเรื่อยๆครับ เอาดึงขึ้นมาครับผมนี่ ปากงามๆครับปากมันอยู่แถวนี้แหละเฮา ผู้ก็เจ้าอยู่มักปากทางก็เจ้าอยู่ไป นี่ครับ ผมเจียเบิ้งผัวกับเมียคู่นี่ครับผม ผัวซื้อเบิร์ดครับ แต่ว่าเมียซื้อผมจำไม่ได้ครับผม <laughs> เดี๋ยวเจเพิ่นยกครับผมนี่ปลาเฮาเบิร์ด จับไอ้แหขึ้นช่อดู สิถ่ายรูปให้เนี่ยพี่น้อง แหมโอ้ยเมียกับพ่อเมียผัวกับพ่อผัวมึงโซ่ครับผมพี่น้องเบิ่งเอาครับ ปาดลอยเดียวลอยเดียวพี่น้องบ้านผมเพ่งได้ครับผม จัดไปจัดไปผัวกับเมียหากินเก่งครับ ทั้งบุญเป็นไงทั้งบุญ พ่อถ่ายพ่อแล้วถ่ายผัวกับเมียพ่อแล้วครับผม พี่น้องครับผมบ่พอใจครับผมนำมาถ่ายอีกสองผัวเมียนี่ครับ เบิ่งเอาครับนี่ใกล้ๆนี่ครับเมียนี่เจ็บจนขี้ข้านเจ็บครับผม จัดไปจัดไปเฮ้า มันมานครับผม ฟังนี่ปลาร้ายครับ เบิ่งเอาครับผมนี่ เบิ่งเอาครับนี่เบิ่งเอาบุ้ยโอ้ตัวใหญ่เถอะวะ พี่น้องเบิ่งเอาครับผม เอาเจ็บเข้าไปเจ้า หันเบิ่งตะตื้อจักหน่อยนะครับผม ดึงขึ้นมาตะตื้อ ดึงขึ้นมา ปลาขาวน้อยครับผมตะตื้อก็ได้คือกันครับผม เอา ข้างๆนี่ครับผมบ้านี่ ข้างๆนี่ก็ได้ครับผมบ่แพ้ตะตื้อคือกันครับผมนี่ ได้ไปเรื่อยๆได้ไปเรื่อยๆครับผม ได้ไปเรื่อยๆพี่น้องเอา หันมาทางเสี้ยนน้อยครับผมพี่น้อง นี่เสี้ยนน้อยป้าเสี้ยนน้อยครับผม บ่มันธรรมดาครับบ่ธรรมดาเสี้ยนน้อยๆนี่ก็ได้ครับมากับแม่ครับผม ปลากระเป๋าก็เอาครับผม ปลากระเป๋าก็เอาไปเล่นเพิ่นว่าครับผมหมานครับหมานเสี้ยนน้อยๆนี่อันนี้เสี้ยนนี่มาจากบ้านดานะครับ ลูกหลานตาตื้อครับผมนี่ หมานคือกันครับตาตื้อครับผมเบิ่งเอาครับตาตื้อตาแกะครับผมนี่ เสี้ยนแกะเสี้ยนตื้อครับสงสัยได้มาจากเสี้ยน ป๊าดพี่น้องเจ้านี่ยกขึ้นครับผม ป๊าดยกขึ้นมาพี่น้องว่าหันนี่ปลาขาวครับ ปลาขาวครับผมพี่น้องโอ้ สุดยอดเลยครับเสี้ยนคนนี้ครับผม เต็มเผาอากลากเลยครับผมพี่น้อง โอ้ได้หลายได้หลายครับ หมานครับผมแสดงว่าเพิ่นบ่บวชแล้วครับเสี้ยนคนนี้บ่บวชแท้ บ่บวชแท้ครับผมเสี้ยนคนนี้ เอา บ่บวชก็บ่บวชครับผมไปเรื่อยๆเฮาไปเรื่อยๆครับผม พี่น้องครับผม ผมบอกว่าปลาที่เนาเด้อเฝ้าขึ้นมาได้ครับผม <laughs> <laughs> ผมบอกผมจะหาเรื่องให้เพื่อนเอาขึ้นมาให้ผมทายครับผมเห็นบาปย่ายครับผมมือนี้ <laughs> เอาขึ้นมาเอาขึ้นมามันจีเน่า เปล่ามาแชร์ครับผม มันจีเน่าครับ <laughs> มาผมจีซอยครับผมเอามาทางไหน มาทางไหนผมจีซอยครับ ไปจับปลาตายไปเขาเจ้าปลาตายเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา มา ปาดสองถุงครับผม ไปเอาไปแซ่มันจีเน่าคือผมว่าครับผม ขันบ่แซ่เน่าอีหลีครับ บ่แซ่นี่เน่าอีหลีครับผม เป็นไงครับพี่น้อง100 บาทครับ ไปนำไปเบิ้งนำไปเบิ้งต่อเบิ้งเท่ครับผม100 บาทครับพี่น้อง มาพี่น้องมาพี่น้องมาเบิ้งเพิ่นเท่ครับบาทนี้โอ้ยปลาตะเพียนแม่นี่ แม่บักใหญ่เลยครับปลาตะเพียนแม่นี่ เอายังอีกถุงหนึงครับผม คุ้มบ่พี่น้องคุ้มบ่100ครับผม100 บาทคุ้มบ่ครับผม เกินคุ้มครับผมพี่น้องเอา เทลงไป เทลงไปครับผมโอ้ยพี่น้องปาก ปลาใหญ่กระโดดลงไปครับผม <laughs> โอ้ยปลาอีกิ่งแม่ครับ แม่ใหญ่เลยครับผม ปลาหัวแข็งนี่ก็ใช่ย่อยครับแม่ใหญ่ที่กันครับผมโอ้ยคุ้มมินคุ้มครับผม เอาปิดไว้ปิดไว้มันจะกระโดดลงไปครับผมเดี๋ยวผมจะปล่อย เป็นพิษไปน้ำครับผมเอาพี่น้อง เก็บไว้ปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวผมจะไปหาเซียนอื่นตัวครับผม หมุนอีกแล้วครับผม เซียนคนที่สอดเสียที่ได้ไปเต็มเผ้าหมุนอีกแล้วครับ เดี๋ยวจิล่อเบิ่งว่ามันจะเป็นยังไงครับเพิ่นหมุนรอบนี้ครับผม หมุน ขึ้น ขึ้นมา ขึ้นมาครับผมอากลากคือเก่าครับผมพี่น้อง โอ้ยหมานหมานครับเพิ่นหมานปาดเอาหมานกับหมานไปผู้หมานครับผม เดี๋ยวนำไปเรื่อยๆครับผมมา ไปหาคนหมานอีกครับผม พี่น้องครับผมมีคนถือป่าใหญ่มากครับนี่ อีสบ แม่นบ่นวลจันทร์อีสบครับผมโอ้นี่ไงก็มูได้แท้ครับผม เอาไปสังไหน ฮะ พ่ออยู่ไหน เอาได้ป่าน้ำหาพ่อครับผม มาเบิ่งของไงนี่ดูครับผม โอ้กำลังปลดปากคอครับ ได้ปลาคอแต่ว่าปลาขาวนี่ก็คุ้มแล้วครับผมนี่ ปลาขาวนี่ก็คุ้มแล้วครับ100ครับผมพี่น้อง100 บาทคุ้มเกินคุ้มครับผม ปานมาเป็นหมู่ครับพี่น้อง กำลังอ้วนเลยครับผมนี่ โอ้100พี่น้อง100คุ้มบ่ยายคุ้มบ่ <laughs> พ่อใหญ่บอกว่าคุ้มอยู่ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสองผัวเมียนะครับผมเพิ่นได้ซำใดแล้วพี่น้องติดตามครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสองผัวเมียไอ้เมียเสื้อสีเขียวผัวหมวกสีไอ้ เมียเสื้อสีเขียวผัวเสื้อสีแดงครับผม ม่วนเป็นม่วนครับม่วนกันสองคนนั่นแหละครับผมมา ไปติดตามครับผม ก่อนสิไปเบิ่งสองผัวเมียนะครับ เบิ่งของไงแตงโมครับเจ้าของร้านค้าแตงโมก่อนครับผม ป๊าดของไงแตงโมครับผม เปิดไหมเปิดไหม เปิดเบิ่งอีกเปิดบ้างอีก โอ้ยไปเก่งนี่ตัวยังไงครับผมพี่น้องปากขาวพองนั่น โอ้ย เอาเก็บไปเก็บไป เดี๋ยวจะไปเบิ่งสองผัวเมียครับ มึงก็เดี๋ยวไปเบิ่งของเพิ่นว่าได้หลายทำไดล่ะครับเอ้า ขายไปแล้วพี่น้องขายไปแล้วก็มีครับผมเอาเงินใส่ถุงไปแล้วครับผม แต่ว่ายังอยู่เพิ่นว่ายังอยู่เดี๋ยวจะเปิดให้พี่น้องเบิ่งว่ายังทำใดครับ มาเบิ่งครับผมพี่น้อง นี่ ขายได้เป็น จักร้อยแล้วนี่ป๊าดเอาเงินไป ใส่ถุงไว้ก่อนแล้วครับผมเหลืออยู่นี่ปรากฏตัวงามครับผม <laughs> เจ้านายเบิกกลับบ้านแล้วครับ เพิ่นพ่อแล้วครับผม <laughs> เจ้านายเบิกกลับบ้านเพิ่นพ่อแล้วมัน เอาให้เพิ่นได้ไปครับเดี๋ยวเฮาก็นำหาเสี้ยนไปเรื่อยครับผมพี่น้อง นำหาเสี้ยนได้ไปเรื่อยๆครับมาพี่น้องมา ไปต่อครับผม นี่เจ้านี่กับพ่อเจ้านี่ครับอยู่แถวแถวเสี้ยนเสียสีแดงครับผัวเมียนี่แหละเบิ่งเอาครับนี่ ป้าคนอยู่ไอ้เสี้ยนไหนทั้งนี่หมานครับผมเบิ่งเอาครับ อ้าว ผมมาขึ้นงอบาดผมจะขึ้นไปแท้ จะขึ้นไปได้บ่ล่ะวะนี่ เอาพี่น้องครับผมผมจะขึ้นไปครับ ติดตามทั้งอื่นต่อครับผมมา <laughs> เสี้ยนแหก็มีขึ้นมาแน่ละครับผม ยั่งก็หลายครับแต่ก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับ ปาด ทางนี้เง่าเต็มรถพอดีเลยครับผม ไปเบิ่งป่าเพิ่นครับอึ๊บเพิ่นได้พอจากโลนี่ โอ้ พี่น้อง ได้หลายตัวนี่นี่นะ แม่นเบิดเลยครับผมนี่ ตูมันงามครับนี่พี่น้อง ได้หลายนะครับนี่ ตูมันงามครับผมเบิ่งเนี่ย ปลาขาวใหญ่บ่ครับผม เบิ่งมือผมโหลดปลาขาวนะครับนี่ขาวหัวแข็งเพิ่นเอื่นครับแต่ว่าตัวใหญ่ครับ โอ้ได้หลายโลนะครับนี่พี่น้องเป็น10แล้ววะนี่ เดี๋ยวเราจะติดตามอีกเสียอื่นต่อไปครับผมมา นี่ กำลังเอาขึ้นไปครับผม นี่กำลังเอาขึ้นไป100ครับผม เอามีคนมารับมีคนมารับ มันเอาขึ้นบ่ได้ครับต้องมีคนมารับครับผม รับดีๆเด้อรับดีๆ อย่าพลาดล่ะ อย่าพลาดเด้อ ขึ้นไป เอาขึ้นไป แน่ๆๆๆบอกว่าอย่าพลาดอย่าพลาดเนี่ย <laughs> พี่น้องหมื่นครับผมหมื่นลื่นลงไป <laughs> อุ้ยยังหัวอย่างไรบนจีดีนครับผม <laughs> ครับผมพี่น้อง เอาเบิ่งอีกเจ้านี้ครับนี่พ่อได้กินอยู่ครับผมนี่อุ้ยปลาตะเพียนแม่ไงเลยครับผม โอ้ ปิงได้ครับนี่เบิ่งเอาครับ ใหญ่ๆเลยครับผมปลาตะเพียนอู้ นี่ พอได้กินอยู่ครับผมอุ้ยลบเลี่ยเพิ่นโทษที่โทษที่ พี่น้องอันนี้โฟมมีป่ะครับ มีโฟมก็มีเดี๋ยวพาไปเบิ่งในโฟมครับผมพี่น้องมา นี่ เดี๋ยว นี่ครับผมร้อยเดียวพี่น้องเอ้ยคุ้มเป็นคุ้ม คุ้มครับคุ้มเพิ่นบอกว่าคุ้มครับผมผมก็บอกว่าคุ้ม ผู้ใดว่าบ่คุ้มก็จักสิว่างได้แล้วนี่ เบิ่งเอาครับผม เป็นไงครับ บ้านใหม่สามแวงครับผมพี่น้อง เอาเก็บไว้ครับผม ไปแล้วเนาะ นี่ครับผมกำลังยกขึ้นปลานี่เบิ้งเอาครับ อันนี้ของผู้ใหญ่ครับผมปาดป่าพี่น้อง เบิ้งเอาครับเบิ้งเอาครับ ร้อยเดียวร้อยเดียว อีกกระช่างหนึ่งอยู่ในเรือก็เลยเอาขึ้นไปตามครับ ปาด เอายก เอายกไปยกไป โอ้บ่ยก <laughs> พี่น้อง เพิ่นนี่โชว์สิครับผมเอาบ่เป็นหยังครับ เอา ตั้งหมดเอาขึ้นไปทุลักทุเลครับผม ผู้ใหญ่เฮาครับผม พ่อครับ เพิ่นห่วงก้นเมียเพิ่นครับผมมันบอกอย่าถ่ายก้นเมียเพิ่นเด้อครับให้ถ่ายปลาครับ ครับผม นี่100ครับผม ใครแน่อยู่เนาะ บ่บวชบ่บวชครับบาปมือนี่
นั่นแหละ
บาปละครับผมกันจังสิบาปบ่บวช
บาปก็โยม
บาปกระย่อมครับผมบาปกระย่อมมันเนี่ยโอ้10 กิโลจากโลยี่ เอาใจสั่งมาเลยโชว์เลยครับผมพี่น้องเดี๋ยว
ช่างมาแต่ช่างมา
สั่งหันหน้าไปผมเลย โชว์ให้เบิ่งเลยครับว่า100ได้จักกิโลครับผมพี่น้อง อ้าวมันเกินตัวน่ะ
เกินแล้ว
10 กิโลกว่าๆโอ้ยไอ้กิโลเกียรกิโลนึงเนาะ ก็เกินแล้วครับผม
7 กิโลอีกรอบนึง
<laughs> บุ้ยป่าครับผมป่าตะเพียนป่าอีเก่งป่าบกเก่งกระซาครับงาม ไปเอาไปมันกินเอา เทลงไปครับผม ไปน้ำเสียอื่นต่อเฮาให้เพิ่นเทไปครับจวก
ยังเหลืออีก
ยังอีกอยู่ไส ยังได้ขึ้นมาพี่น้องถ้าเบิ่งได้ครับ จะว่าผมจะได้อยู่เบิ่งบ่ผมจะไปถ่ายเสียอื่นไปเรื่อยๆครับผม เพิ่นท่านได้ขึ้นมา ครับผม เดี๋ยวจะพาไปนำไปเบิ่งตะตื้อครับแต่ว่าเบิ่งเจ้านี่ก่อนครับผม ใส่ป่า นี่ได้ป่า นี่ เอามาเบิ่งก่อนเดี๋ยวทำเด็กเอาเบิ่งก่อน
ไอ้แหก็หาคือก็แหไงไปวานน่ะ
อีเด้ว่าบ่ได้ยังได้ป่าแม่พูดอ่ะ ปาด
ได้หลายที่ขายให้แน่
แบกป่าคนแบกป่าครับผมเอาไหวบ่ ไหวบ่ครับ ขึ้นมาไหวบ่ <laughs> นี่เสี้ยนแหบันดาลนะครับนี่ เบิ่งเอาครับผมที่เสี้ยนแหบันดาลปาด เอาซ้ำได้อีกร้อยหนึ่ง คุ้มเป็นคุ้มครับ ไปแล้วครับผม โอ้ ไป เบิ่งเอาครับผม
เราดึงคุ้มอยู่เนาะ
โอ้ยก็คุ้มแล้วเนาะ ปาด ไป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 พี่น้องเฮาปล่อยเพิ่นไปเฮานี่นำหาเสี้ยนตื้อไป ครับผมพี่น้องนี่เพิ่นหิวขึ้นมาเหมือนกันครับเจ้านี่แหละครับที่ผมไปทายอยู่ทั้งหุ่นทั้งหนาไฟ
ถุงก็น้อยบ่ ของอีน้องน้อยตัวบางหัน
ใส่ป่าเจ้า
อยู่ในนี่แหละครับ
อุ้ยเบิ่งเอานี่ครับที่เพิ่นดึงขึ้นดึงขึ้นนะอุ้ย
ของ เอ้ยตัวอันบางหัน โอ้เป็นหยังดอกยังเอาให้เพิ่นได้ว่าพ่อ
ปาดเบิ่งเอาเบิ่งเอาครับนี่ สุดยอดครับผมพี่น้อง
เปิดรถออกพอจะเอานั่นถุงนั่น
ปาด เสาะขึ้นเลยบ่นี่
ครับแล้วสิเมื่อเรามันย่างน้ำงวดที่เลย
จัดไปครับผมเบิ่งเอานี่อยากเข้ากล้องก็มี หน้าตาพอดีก็อยากเข้ากล้องแล้ว
เอาลูก
<laughs> พี่น้องเบิ่งเอาครับ ของเซียนเพิ่นครับผม ปาดสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวผมสิพาไป สิพาตีไปติดตามตะตีครับบาดนี้มา ตะตีจักได้เท่าไหร่ครับบ่รู้ครับมา ไป มาล่ะครับผม นี่เซียนตื้อผมครับ เซียนตื้อครับผม ขึ้นมาแล้วครับนี่ของเซียนตื้อครับผมพี่น้องเบิ้งออง บ่ใช่ย่อยครับผมพี่น้อง โอ้ยเพียงใดครับเซียนตื้อเซียนตื้อผมก็บ่ใช่ย่อยครับบ่ นี่เพียงใดครับของเซียนตื้อผมครับผม บ่ว่ามีผิดหวังครับคันว่าป่าหมองใดมีครับผมเซียนตื้อผม นี่ เมื่อยวะ <laughs> อายุหลายแล้ว พี่น้องมีของเซียนตีครับ อุ้ย ธรรมดาครับผมพี่น้องเอ้า ของพ่อใหญ่แกะมาอีกครับอุ้ยเพียงไงครับผม ธรรมดาครับเบิ่งเอาเดี๋ยวจบคลิปครับสองคนเลยครับนี่ของเซียนตีครับเซียนแกะผมครับ บัตร100ครับบัตร100ครับพี่น้อง เอ้ย ครับผมพี่น้อง ผมที่ขอจบคลิปครับ ของเซียนตีกับเซียนแกนี่แหละครับผม นี่ ของเซียนแกนี่สุดยอดเลยครับนี่เบิ่งเอา อุ้ยเซียนตีกับใช่ย่อยครับ
มา
อ่ะ
หลานวานใส่น้ำ
บอกว่าเพิ่นสองคนกับหลานเพิ่นนะเพิ่นเล่นได้หลายกว่าเซียนตีเซียนตีมาบอกว่าเพิ่นวาดสองคนเล่นได้หลายกว่าเซียนตีนะ พี่น้องครับผม ติดตามครับตอนนี้เวลาที่ว่าสีแก้วครับอันนี้ลงป่าบ้านผมเองครับบ้านใหม่ สามแวงห้วยราชครับผมพี่น้องติดตามครับในห้วยราชที่ว่าสีแก้วครับผมเดี๋ยวสีลงป่าเรื่อยๆท้ายไปเรื่อยครับผม นี่ขอจบคลิปครับของเซียนตีกับเซียน แก้เพิ่นครับผม จบคลิปแล้วครับผมสวัสดีครับผม
มันเจ็บขามันยางก็ได้
บัว
ตรงคนบ่นี่
ครับ ของแพงของมันครับสองคนครับสองเจ้า